เอฟ ซี ของพี่แป้งตื่นกันหรือยังคะ แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนน้องๆรับนะคะเขาฟองน้ำที่มีหยดน้ำติ้งๆแบบนี้ด้วยนะคะเขาแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้นทำยังไงเราไปดูกันค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างซึ่งบอกเลยนะคะว่า map map นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแจกของเยอะมากๆเลยค่ะตัวพี่แป้งเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆเคยได้ของจาก map นี้บ้างไหมมีใครเคยได้ชิ้นไหนคอมเมนต์บอกพี่แป้งที และวันนี้นะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะคือการที่น้องจะต้องยืน เอ เอฟ เค เอา point ไปเรื่อยๆซึ่งหากใครมี point อยู่แล้วก็ยืนต่อไปได้นะคะซึ่งหากน้องๆเนี่ยยืนสามสิบนาทีใน map ไม่มีใครขยับเลยน้องจะได้โบนัสเพิ่มนะคะ สองหมื่น โบนัสหรือ สองหมื่น point นั่นเองหากไม่ขยับคนเดียวก็จะได้ ห้าพัน point เพิ่มขึ้นมาค่ะส่วนเขาวันนี้นะคะน้องๆจะต้องมี point ทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ point นั่นเองนะคะใครที่มีและอยากได้ของฟรีชิ้นนี้ก็มารีบทำกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะตอนเย็นมีคลิปหลายคลิปมากๆเลยอย่าลืมมาดูกันนะคะบอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆพี่แป้งจะรอน้องๆตอนเย็นเลยนะคะ